شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. أما بعد ท่านพี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลายครับ ขอตักเตือนถึงตัวผมเอง และพี่น้องผู้มีศรัทธา ที่เคารพรักทุกท่าน ให้มีตักวามีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการปฏิบัติในสิ่งที่ พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงสั่งใช้ อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ได้ทรงสั่งใช้ได้สั่งใช้ และละเว้นจากสิ่งที่ อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นั้น ได้ ห้ามไว้ เป้าหมายของผู้ที่เป็นมุสลิม นั้นก็คือการที่เขาจะต้อง มีอีมานมีศรัทธา ในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพียงพระองค์เดียวเท่าไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่จะต้องเคารพอิบาดะห์เคารพสักการะ นอกจาก พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น เขาจะต้องทำอิบาดะห์ในสิ่ง หรือตามสิ่ง ที่อิสลามนั้นได้บัญญัติไว้ ไม่คิดที่จะ เพิ่มเติม หรือตัดทอนสิ่งใดในอันอิสลาม เราขอขอบคุณ ขอชุกูรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ได้ทรงให้มี ฤดูกาล หรือมุสลิมต่างๆ ในการที่จะให้บ่าวของพระองค์นั้นเพิ่มพูนความดีงามปฏิบัติความดีงาม มีการสมนาคุณมีการตอบแทน เมื่อ ผู้ที่เป็นบ่าวของพระองค์นั้นได้ ทำในสิ่งที่ อิสลามได้ สั่งใช้ให้กระทำหรือละเว้นจากข้อห้ามต่างๆ ในเดือนรอมฎอนเราถือศีลอด หรือการหักห้ามจากการกินการดื่ม จากชะฮวะห์ หรือหักห้ามจาก ความไม่ดีงามต่างๆที่ศาสนานั้นได้ กำหนดไว้ เราทุกคนก็ ปฏิบัติได้ทำได้ เพราะเรามีความเชื่อมั่นเรามีความอีหม่านมีความศรัทธา ในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและศาสนาของพระองค์ ด้วยกับบรรยากาศแห่งอิสลามที่บรรดามุสลิมีน ทั่วโลกมุสลิมส่วนใหญ่นั้น หันเข้าสู่ ศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การปฏิบัติอิบาดะห์ในรูปแบบต่างๆการละหมาดการอ่านกุรอาน การซิกรุลลอฮ์ การทำซอดะกอฮ์ หลากหลายในการทำความดีงาม และการตอบแทนอันยิ่งใหญ่นั้นก็มาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ในฤดูกาลแห่งการทำฮัจญ์ในฤดูกาล หรือการแม้แต่การถือศีลอดที่เป็นสุนนะห์ และการปฏิบัติอิบาดะห์ในช่วงเวลาต่างๆในยามค่ำคืนในยามดึกสงัด ที่บรรดาผู้ที่มีความตักวามีความเชื่อมั่น มีความหวังในการตอบแทน พวกเขาแสวงหาความดีงามและความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนเหลือเกินการตอบแทน ตามแต่ที่พระองค์จะทรงประสงค์ให้กับบ่าวของพระองค์แต่ละคน ด้วยกับ ความแตกต่างในความมุ่งมั่นของผู้ที่เป็นบ่าว ซึ่งมีความ แตกต่างกันนั้นก็ตามแต่ละเนื้อผ้าที่ หรือความสามารถที่ทุกคนจะสามารถปฏิบัติ และกระทำกันได้ แต่เราผู้ที่เป็น มนุษย์ หลักฐานนั้นก็คือความหลงลืม และประกอบกับความเย่อยุ และศัตรูที่ถาวรของเรานั้นก็คือ ชัยฏอนที่จะมาคอย ดึงพวกเรา ออกห่างจากการเคารพภักดีต่อพระองค์ เห็นได้ว่าการอีหม่านและการศรัทธาของมุมินนั้นของบรรดามุสลิมนั้นจะมีเพิ่ม และก็จะมีลด อัลอีมานยะซีดวะยังกุส อีมานจะมีเพิ่มสูงคาใดที่เขาหัวใจของเขานั้น มีความใกล้ชิดกับพระองค์มีการนำลึกนึกถึงพระองค์มีความ เกรงกลัวต่อพระองค์ อีมานจะเพิ่มพูนสูงขึ้น อีมานจะลดต่ำเมื่อ เขา ห่างจากการเคารพภักดีต่อพระองค์ อยู่ในการปฏิบัติที่เป็นสิ่งที่การฝ่าฝืน อยู่ในบรรยากาศที่ไม่ดีงาม อยู่ใน สภาพที่ นำพาเขาไปสู่ การอีหม่านที่ทำให้เขานั้นตกต่ำลง เพราะฉะนั้น ครับอีหม่านจะมีเพิ่มก็มีต่ำลง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง พยายาม นะครับประคับประคองตัวเราเหมือนการเดินอยู่บนโลกดุนยานี้ บรรดาอุลามะบอกเรานั้นเดินอยู่บน ขวากหนามที่จะต้องมีความระมัดระวังตนอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นก็ขอให้เรานั้น ได้มาเพิ่มเติมอีหม่าน ของเรากันเถิดอย่าจี้ดูอีมานุกุ มาเพิ่มพลังแห่งการศรัทธา พลังของการอีมาน ของเรากันเถิด ด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่อิสลามนั้นได้สั่งใช้นะครับพยายาม นึกถึง สภาพที่เรานั้น มีอยู่ในสภาพที่อีหม่านที่สูง ไปเช่นเช่นพยายามนึกถึงในสภาพของเดือนรอมฎอนที่ พวกเรานั้นส่วนมาก อ่านอัลกุรอานเราส่วนมากพยายามที่จะมาละหมาดให้ตรงเวลาให้ครบทุกเวลา สภาพในช่วงแห่งการถือศีลอดที่หัวใจของผู้ที่เป็นมุสลิมทุกคนนั้น มีความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราพยายาม นึกย้อนเหตุการณ์หรือ ช่วงที่เรานั้นปฏิบัติในความดีงามนั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับ แน่นอนเหลือเกินอีมาน ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ บอกไว้ว่าอินนัลอีมานะละยัคลุกุฟีเจ้าฟิอะฮัดิกุม แท้จริง การศรัทธาในหัวใจ ของคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเจ้านั้น กะมายะคลุกุซซอ นะครับ อีมานการศรัทธา นะครับของคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเจ้านั้นจะอ่อนล้าหรือจะเสื่อมโทรม เหมือนกับเสื้อผ้า ท่านนบีเปรียบหัวใจเหมือนกับเสื้อผ้าที่เสื่อมสภาพ เมื่อใช้ไปใช้ไปเสื้อผ้าที่เราตอนแรกก็ใหม่ พอใช้ไปใช้ไปมันก็เก่านะครับขาดตรงนี้ขาดตรงนี้เปื่อย หัวใจของเราก็เหมือนกัน เมื่อถูกใช้ไปก็บางครั้งก็จะอ่อนล้าบ้าง ก็จะต้องมีการซ่อมแซมต้องมีการทำให้ดีขึ้น จัดจีดูอีมาน มาเพิ่มพลังแห่งการอีมานเพิ่มพลังแห่งการศรัทธาของพวกเรากันเถิด แต่ท่านยังได้กล่าวต่อว่าฟัตลูฟัตลุลกุรอานยุจัดดิลอีมานุฟีกุลูบิกุม ดังนั้นนะครับพวกท่านจงอ่านอัลกุรอานเพื่อให้การศรัทธาในหัวใจของพวกท่านนั้นสดใหม่อยู่เสมอ แล้วก็อ่าน รู้ความหมายและพิจารณาในความหมายของอัลกุรอาน มันจะทำให้หัวใจของเรานะครับ มีความ ลึกซึ้งในความหมายที่เราได้อ่าน พิจารณาในสิ่งที่เป็นความดีงาม ในอายะห์ใดที่เราได้อ่านหรือเราได้รับฟังอัลกุรอานและเรารู้ความหมายที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสถึง เรื่องของนรก การลงโทษในนรกมันรุนแรงขนาดไหน แต่ที่หนึ่งการ